สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่มยอดวิวเร็วใน IG กันค่ะก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า KMPT h, h e หรือกดผ่านลิงก์จากดารลลากันไปได้เลย ในตัวลิงก์ของ KMKT MM h ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะเป็นเว็บปั๊มไลฟ์ปั๊มผู้ที่ตามทุกแพลตฟอร์มของเซสโซเชียลมีเดียเลยนะคะเปิดกันไปด้านในได้เลยค่ะมาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KMKT MM h แล้วนะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะลองเลือกฝันใช้บริการกันไปดูนะคะในตัวบริการเองนะคะมีอยู่หลากหลายบริการ เราจะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะคะเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและอีกหลากหลายบริการเลยนะคะในหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยในตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG t i k t o k Twitter t e l e g r กมนะคะและอีกหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยนะคะสามารถเลือกใช้บริการกันไปได้ไดตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะเป็นบริการลาย24ชั่วโมงนะคะมีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานการสมัครกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะอีเมลทัดผ่านยืนยันทัดผ่านอย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะอย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะสองติ๊กสมัครกับเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะหรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะแต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะที่เคยล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับได้เลยค่ะกดเขาใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผูตม้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของเ a c e b o o k y ท u t u อทีดิจิตอลทวิตเตอร์เทเล gram นะคะสามารถเลือกสานใช้บริการ ไปกันได้เลยนะคะในมวดมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะมีทั้งต่างชาติและคนไทยด้วยนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้นะคะเลือกเป็น i อนะคะกดกันไปด้านในได้เลยค่ะหมวดหมู่บริการตรงนี้นะคะเลือกเป็นบริการที่รวดเร็วที่สุดตรงนี้เลยนะคะกดกันได้เลยกันนะคะบริการตรงนี้นะคะมีอยู่หลากหลายบริการนะคะของบริการของรวดเร็วาสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะขอเลือกเป็นสี่เจ็ดสี่สี่ตรงนี้นะคะเป็นเพิ่มยอดวิววิดีโอ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้ค่ะเป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองไม่ว่าจะเป็นคุณภาพการรับประกันและความเร็วก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะในลิงก์ตัวนี้นะคะคัดลอกกันได้เลยจากโปรที่ก็จะใช้บริการนะคะขอเป็นโพสต์นี้ละกันนะคะนำลิงก์มาวางกันได้เลยนะคะจำนวนขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยใส่กันไปสักหนึ่งพันนะคะในราคาสิบแปดบาทกดส่งได้เลยค่ะ ระบบกระเด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะพร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองไปดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนเองทั้งหมดเลยที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะในส่วนดหน้านตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเอเองเพื่อนเพื่อนนใดนะคะที่มีปัญหาติดเงินไม่เข้ายอดไหลไม่ขึ้นสามารถนาเลขออเดอร์จากด้าหน้า,นานตรงนี้ส่งให้แอดินกันได้ตลอดย4สชั่วโมงกันเลยค่ะ แต่แลาเอาเดินนะคะจะมีรายละเอียดบอกอยู่ไม่ว่าจะเป็นปรมิมาณการสั่งซื้อค่าใช้จ่ายและตัวลิงก์ที่สามารถตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลยค่ะสถานะ,ะนะตอนนี้รอระบบดําเนิน,นการเติมยอดกันสักรู่หนึ่งนะคะมาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินนะคะมีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลยสามารถเลือกสรรใช้ บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะไม่ไว่าจะเป็นตัวสแกน q r วอารตรงนี้นะคะใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะตัวสแกน q r อาโค้ดก็จะขึ้นมานะคะก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอ้เงินจะเข้าทันทีเลยค่ะในส่วนของการเอิ้นเงินตรงนี้นะคะโอนเงินผ่านธนาคารนะคะของ หน้าบริษัทเลยนะคะตัวนี้นะคะโอนเงินเสร็จแล้วนําสลิปมาวางตรงนี้นะคะยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะไปดูตัวคริปโตกันนะคะตัวคริปโตตรงนี้นะคะโทษนะคะไปดูตัวชิลเพย์นะคะตัวนี้จะเป็นตัวชิลเพย์นะคะด้านในตัวชิลเพย์ตรงนี้นะคะก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัวสแกนทูมันนี่ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะไปดูตัวอ่างเปากันนะคะตัวอ่งเปลวเลตตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างสองอ่าเปาของทูมันนี่วัลเลตนะคะตัวนี้ ย้ายดายกันเลยนะคะไปดูตัวคริปโตะค่ะในหน้าตัวคริปโตตัวนี้สําหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่โอนเงินตา่างประเทศตัวนี้ก็สะดวมกมากๆที่สุดเลยนะคะสามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะตรงนี้เป็นการแนะนําเพื่อนนะคะหาเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนิกก็สามารถนาําคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่ะคาคอมมิชชั่น5เปอร์เซ็นกันเลยนะคะไปดูที่หน้าตัวเพื่อกันนะคะ โดยเฉลยตรงนี้นะคะเา่เพื่อนท่านใดนะะที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไหลไม่ขึ้นนะคะก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะมีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนั่ง m a ออ order มาวางกระถุงได้เลยค่ะปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยนะคะตรงนี้ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะตัวนี้นะคะมีแอดไลน์กันได้ด้วยนะคะสามารถแอดไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากคพณท่านใดนะคะต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะก็สามารถแอดไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสาหรับพรเพื่อนๆท่านใดนะคะได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันนะ้นี้กันได้เลยนะคะก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะเงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนเขาจะอยู่หน,น้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะสามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะแต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยะคะ่ะ ด้ตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะสามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะเรือรองรับทั้งของ Google p l a y และ App Store เลยนะคะตอนนี้นะคะยอดวิวเดียวก็ขึ้นกันไปแล้วเพื่อนเพื่อนท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สมัครเข้าไปในเว็บไซต์้วยผ่านลิงก์จากกานล่างกันไ,ได้เลยนะคะอย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ k ค่เมมีทนะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะราคากระูงมากเลยยอดก็ขึ้นเร็วมากๆด้วยวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ